สวัสดีครับ ผมชื่อ
สวัสดีค่ะ
จูเนียร์แล้ว
สวัสดีค่ะ
ยายใหม่
ครับ
วันนี้ผมตื่นเช้าเพื่อจะมาที่เอ่อเพื่อจะไปหมายถึงครับ ขอโทษ
อืม
ที่จะไปสวนหลวง
อืมวันนี้วันหยุดใช่ไหมครับ
วันหยุดใช่ วันนี้โพสต์วิดีโอไปได้แปดวิว
ใช่ครับ
ใช่ครับ แล้วมันสนุกมากก็
คุณแม่มาม่าขับรถ
ใช่คุณแม่มาม่าขับรถ
แล้วคุณมา <laughs> คุณแม่มาม่ามาม่า
<laughs> ใช่
ผมก็เรียกมาม่าอยู่แล้วนี่
นะคะได้เป็นนักเรียนทุนของกองทัพ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ด้วย การเลือกสาขาวิชาชีพในการรับราชการนะคะ
แล้วเราก็จะไปถึงแต่ถ้าอยากให้วิดีโอมันไม่นานขนาดนั้น เราต้อง
พักไว้ก่อนใช่ไหมครับ
ข้าม ข้ามข้ามท่อน
อืมเราพักพักไว้ก่อนไงเขาเรียกว่าพักไว้ก่อน
โอเค ใช่ใช่
อ่า อันนี้ย่าเล็กเอาปลามาให้
โอเค เราจะเราจะหยุดท่อนนี้ไว้ก่อนแล้วเราจะเปิดท่อนตอนที่เราถึง
ครับ
กำลังจะถึงสวนหลวงแล้วอยู่ใกล้ๆเท่านี้ เหลืออีกนิดนึง แล้วสามารถเดินเล่นดูดอกไม้อะไรงั้นได้ นี่ถึงแล้ว
กล้องกล้องกล้อง
กล่อง
ช้าช้า
ใช่ มันต้องช้าๆเสียงมันแรงนิดนึง
ช้าหมุนช้าช้า
มาจากพระอาทิตย์ตรงนี้ อ่า จะเข้าแล้ว
เราเอากล้องหลังไหม
เออเออไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องโชว์หน้า
กล้องหลัง กล้องมองนู่นข้างหน้านู่น
เห็นแล้ว ไม่อยากให้เห็นทะเบียนรถ
และเป็นสิ่งที่ทหารสิงคโปร์เขาต้องใช้
โอเค
นะครับเพราะว่าเขา work from home ร้อยเปอร์เซ็นต์
จะถึงแล้วอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวตัดก่อน
เราจะจอดรถกัน
โอเคผ่าน ผ่านมาแล้วแล้วถึงสวนหลวงแล้ว
คัดเลือกดูมาเป็นนักเรียนในเรือนะครับผมยืนยันได้ว่าโรงเรียนในเรือคือคำตอบ
มีสีเขียวเยอะมากเลย ต้นไม้ก็เยอะใหญ่
ไว้ตรงนี้วันนี้ขอบคุณนาวาโทธนเดชนะคะ
ไม่ก็ตื่นเต้นมากเลย
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
นะยายถ่ายให้
โอเค
อีกหนึ่งบุคลากรนะคะ
กล้องหลังมาเดี๋ยวจะถ่าย
เรามาถึงแล้ว
ไหนอ่ะอืม
มีเขียวเยอะ
นั่นแหละเร็วกันไปแล้วน่ะต้องหมุนช้า
อู้ ได้ ใส่หน้ากากด้วยคุณยาย
ๆไหนยายถ่ายให้เนี่ย
ใส่นะ โอเค เรามาถึงแล้ว ลมดีอากาศดี ไม่ค่อยมีเยอะแต่ดอกไม้เยอะแน่นอน ใบไม้ช่วงตก ไม่ใบไม้ตก
นะยายถ่ายให้
ใช่ โอเค มาถึงแล้ว อย่าให้เห็นทะเบียนรถ โอเค
ครับ อ่าเห็นไหม
ถ้าเห็นต้องตัดต่อเซ็นเซอร์ โอเค ระวังอย่ากดปุ่ม <laughs> ที่ แม่ยังไม่ออกมา
มาม่ามาม่าเสร็จยัง
ไม่อ่ะ อุ้ยก็อากาศหนาวอยู่แต่ไม่ค่อยหนาว พระอาทิตย์มันไม่ค่อยออก
อืม
ช่วงนี้นี้ มีดินโคลนเยอะมาก
เนี่ย มาเจอดินโคลนแล้วชอบไปสิ
ชอบ ไม่หนาวขนาดนั้นน่ารัสเซียยิ่งหนาว
<laughs> เหรอ
ใช่
เคยไปแล้วเหรอรัสเซีย
ไม่แต่มันหนาวมาก มาม่า ยังไม่มา
มาช้าเนาะ
ใช่ เดี๋ยวตัดไว้ก่อน
โอเค คนพูด
โอเค เอ่อ ขอทำ transition ไปที่สวนหลวงเลย อ่ะ มาถึงแล้ว มีนกด้วย ป่า
มันไม่ได้อาหารให้ปลาเนาะ
แล้วมาถึง ใช่ ปลามันไม่ค่อยมี
นี่ท่านให้อาหารมันจะขึ้นมา
อ๋อดอกไม้
มันจะตัวใหญ่ๆ
ดอกไม้มีเยอะ
มายายถือให้จูเนียร์
โอเค ระวังอย่ากดนะ
ครับ
โอเค
กล้องหน้าใช่ไหมโอเค สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืม
ผมชื่อจูเนียร์ วันนี้ผมจะมาทำวิดีโอเรื่อง ไปที่สวนหลวง
เดินเล่นสวนหลวง
รู้สึกดีแล้วมันดูหนาวแต่มันไม่หนาวจริงๆ
อืม
มันเหมือนหนาวแต่ ผมรู้สึกร้อนอยู่ตอนนี้ แต่ไม่เป็นไร ไปกันเถอะ เอ้ยทำไม ทำไมทุกคนเขาไม่ค่อยใช้หน้ากาก
อืม
อนามัย อู้นี่ไง ดอก เหยียบได้ไหม
ได้ครับ
นี่ดอกไม้ ผมจะไม่จับแต่นี่คือดอกไม้มีดอกไม้ตั้งเยอะ
อันนี้คือ คุณนายตื่นสาย
เท่า
<laughs>
ใช่
แปลงคุณนายตื่นสาย
ปะ แล้วมีอีกดอกไม้อยู่ทางนั้น
กำลังจะออกดอก
เอออยู่ทางนั้นไม่ใช่ทางนั้นเออ
อันนี้มันจะ อันนี้มันจะ
เหยียบได้
เฉาแล้ว เนี่ย
เอ้ยอันนี้ดอกข้าวนี่
หือ
ดอกข้าวนี่ไม่ใช่ดอก
ดอกข้าวอะไร
เนี่ย
อันนี้คือบานไม่ เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่ไม่ไม่เนี่ยหมายถึงอันเนี้ย
เขาเรียกว่าดอกอะไรนะ
เนี่ยดอกดอกเนี้ย
อ๋อ ต้นหญ้า
ต้นยอนยา
อันนี้เขาเรียกว่าดอก
ทำไมถอนอ่ะอ๋อถอนอัน
ไม่ได้ถอน
ถอนอันที่แบบ
ที่มันแห้งแล้ว
แห้ง
อืม
อันแห้ง นั่นแหละสิ่งดีที่สามารถทำได้
นะ อืม
ไปไปกันเถอะ
ไป ไป
คอนเทนต์มันจะนาน ทุกคนจะดูน้อย
เราจะไปถึงไหนกันนะฮะ
ดอกอะไรเนี่ย อุ้ย
ไหน
ฮะ
นี่นะ
มันไม่ใช่เบอร์รี่
นี่คือดอกอะไรอ่ะ
นั่นแหละ ดูสิเป็นหิน สามารถเหยียบได้ เหยียบเหยียบได้แต่
ไม่ได้
ไม่ได้มันเป็นดินโคลน
มันเป็นดินโคลน
ดูออกได้ เนี่ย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 ดูได้
ครับ เราเดินเข้าไปตรงนี้แหละ
เข้าไป
ไป เดินเข้าไป
เดี๋ยวเข้าไป
ครับ
เข้าใจไหมนี่แต่ป้าทีบาอะไร เนี่ย เป็นคลื่นเนี่ย
ไม่ต้องทำนั้นก็ได้ คุณคุณยาย นี่อาจจะเป็น ปกหน้าก็ได้หน้าปก
ครับ กดไหม ถ่ายรูปไหม
กดถ่ายรูปน่าจะได้ เอ่อกดถ่ายรูปตรงนี้
โอเค
อ่า โอเคไป
สวยเนาะ เขาทำตรงนี้ อู้ มีต้นดอกไม้ เขาเพิ่งปลูกใหม่ ตรงเนี้ย อย่าไปเดินนะลูก ระวังลื่นนะ ตรงนั้นน่ะ
คือโคลน
อ่า
ดินโคลนเหยียบตรงหิน
เราต้องไป ครับ
เหยียบตรงหินมันคือโคลน
ครับ
อย่าโดนหลอก
มัน มัน <chuckles> จะลื่น เย็นไหม เย็นสบายไหม
เย็นสบายออกซิเจนเยอะ มันพืชที่ไม่เคยเห็น
ครับ สวยมาก
สวยมากเลย
เราจะถ่าย
มีดอกคอนด้วยนะน่ะ
อืม
ดูเป็นต้นไม้คอนน่ะน่ะ
ไหนครับ อ๋อ
ดูดอกไม้คอน
<laughs>
อุ้ย อะไรนี่
สนไง ต้นสนแผง เนี่ยครับ เนี่ย นี่อะไรอ่ะ
ไหนอะ
เนี่ย เหมือนผักชีเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย นี่ไม่ใช่ เนี่ยเนี่ยอะไรอ่ะ
เหรอ อู้
อะไรอ่ะ ขอดมดูหน่อยนะ แต่ไม่ใช่อ่ะ ดอกไม้พันธุ์อะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเราไปกันเถอะ
เออ เหมือนผักชี แต่ไม่ใช่ผักชี
จะไม่ได้ทันที
เออ
โหดอกไม้ ไม่ไม่ไม่ดม
เหมือนผักชีลาวแต่ไม่ใช่
อ้าวโอ้โห ต้นใหญ่อะโอ้โห
โอ้ย อันนี้ดอกอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยดอก โห
เนี่ยต้นไม้ ต้น อันนี้เขาเรียกต้นโพ ใครที่เกิดปีมะเสงนี่นะ
อุ้ยพังอ่ะ
จูเนียร์
อ่านไม่ได้
ใครที่เกิดปีมะเสง ปีงูเล็ก เขาให้ขอพรต้นโพ ต้นโพใหญ่เนี่ย
เฮ้ยยังไงมันมันมีอันสี
หืม ใช่ เนี่ย ให้ขอพร ยายเนี่ยเกิดปีมะเสง <laughs>
แล้วเนี่ยอุ้ยมดแดงไปไปไปกันเถอะไปวิ่งวิ่งวิ่ง
ตายแล้ว ตายแล้วกลัวแล้ว
วิ่ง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 เอาไป
<laughs>
วิ่งวิ่งวิ่ง
อยู่ไม่ได้แล้วถ้าเจอแมลง <laughs> มันไม่มีแล้วลูก มันไม่มีแล้ว
อย่าให้มันกัดนะ เฮ้ยกลัว
<laughs> นั่นน่ะไปดูดอกนั่นน่ะ ดอกไม้ที่ยายชอบอ่ะ
โดนโดน
ครับ
โดนโดนโดน
นี่ไงครับ เนี่ย เนี่ย นี่เนี่ยยายชอบ แล้วยายจะมาเก็บทุกวัน
นี่ ใบ เฮ้ยทำไมมันบางอ่ะ
ที่ ถ้ายายมาวิ่งยายจะมาเก็บทุกวันเนี่ยเนี่ย
คล้ายๆพลาสติกอ่ะ
เนี่ย เนี่ยดอกอันนี้ดอกไม้โบราณ
เฮ้ยใช่ไหม
ครับ
ดูสิ มันมีต้นไม้ที่เป็นรูปสัตว์
อืม
ใช่ไหม
ยายเก็บตั้งแต่เคย
โอ้โห
ตอนยายเด็กๆอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวดิ เก็บก่อน
เอาสิบเอ็ดนาทีแล้ว
โอเค
โอเค อุ้ยอุ้ยไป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 กิโกกิโก
<laughs> กลัวไปหมดเลยจะเดินไปไหนได้เนี่ยฮะ
ไม่ชอบยังไม่ชอบยังไม่ชอบแมลง
เฮ้ย จะเอาดอกไม้ซะหน่อย
ดูสิ อันนี้ดูได้แต่อย่าเหยียบดิน
อ๋อเหยียบดินไม่ได้
น่าที่คน
ต้องไปตามถนนใช่ไหมครับ
ดูสิ
โอ้โห ดูดิ เนี่ยเนี่ยมันเป็นรูปอะไรอ่ะ
รูปสัตว์ อันนี้คืออะไรอ่ะ เป็ด
ไหน
โคล่า
ไหนครับ นี่คืออะไร
อะไรเนี่ยมังกรลิง
มานี่ก่อนครับ
อันนี้อันนี้ใช่โยดะหรือเปล่า
คืออะไรนะครับ
โยดะหรือเปล่าเนี่ยใน Star Wars
นี่ล่ะ คืออะไรครับ
เป็ด อันนี้คือเป็ด อันนั้นคือไก่
ใช่ <laughs>
อันนั้นคือลิง ไม่คืออะไร
เฮ้ย ใช่เหรอ
เฮ้ยอันนึงคือกระต่าย อีกอันนึงคือไดโนเสาร์โอเคไปกันเถอะดีๆไปทางไหนกันดี
คลิปนี้
ทางนี้มัน
คลิปนี้
มีน้ำพุมา
คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะ
ยังยังยังเราต้องไปก่อน ต้องไป
เนี่ยเราจะอัพ เราต้องไปทางโน้นอีกไง
ใช่
คลิปนี้พอก่อนครับ
จะมี part สอง
ครับ โอเค
นี่
เจอกันคลิปใหม่ครับ
บาย
สวัสดีครับ
วู้